สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ก็จัดให้กับแฟนอาร์เซนอลตามคำขอนะครับ ข่าวใหญ่ของสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับ มีหลากหลายเรื่องนะ โดยเฉพาะหลายๆคนนะครับที่อดห่วงนะครับ อนาคตของมิเคล อาร์เตต้านะครับว่าจะคุมทีมอาร์เซนอลได้ต่อไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอันดับตารางคะแนนของอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางนะครับ เอาตรงๆเลยนะ สิบ ปีเนี่ยแย่ที่สุดแล้วครับ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของสโมสรอาร์เซนอลนะครับ นั่นก็หมายความว่ามิเคล อาร์เตต้านะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับลำบากตรงๆเลย แต่ว่า เรื่องราวดีๆของอาร์เซนอลก็มีนะครับ ในปัญหาทุกทีมมีปัญหาหมดนะครับ แต่ใครจะจัดการปัญหาได้ดีที่สุดเนี่ย วันนี้อาร์เซนอลมีแนวทางในการจัดการปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ยูโรปาลีกอาร์เซนอลเข้ารอบเป็นอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็แน่นอนครับ ผลงานอาร์เตต้านี่ก็ไม่ขี้เหร่นะ เขาเนี่ยมีความกล้าหาญในการที่จะรับอาสาเนี่ยมาดูแลอาร์เซนอลนะครับ แต่ฟุตบอลมันต้องใช้เวลา ผมบอกสั้นๆแค่นี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลกันช่วงเย็นวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเมซุตโอซิลก่อนนะครับ เรื่องราวของเมซุตโอซิลเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ว่าโอซิลเนี่ยจะขายยากขนาดนี้นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับสโมสรอาร์เซนอลเนี่ย พยายามที่จะขายเมซุตโอซิลออกไปเนี่ยให้กับหลากหลายทีม ตัวอย่างในวันนี้ที่เป็นข่าวก็คือสโมสรยูเวนตุสนะครับโอซิลเนี่ยถูกผลักดันให้ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสถึงอย่างน้อยนะครับ ห้า ครั้งแล้วนะครับ แต่ ปัญหาสำคัญคือค่าเหนื่อยครับ โอซิลไม่เคยคิดที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองตามที่อาร์เซนอลจ่ายเงินไปนะครับ มันเลยมีปัญหาไง ไปยูเวนตุสได้ด้วยฝีมือ แต่ค่าเหนื่อยยอมรับไม่ได้ นี่คือปัญหานะครับ ใช้คำว่าไม่มีสโมสรไหนยื่นขอซื้อเขาเลยนะครับ อาร์เซนอลได้แค่ยื่นไปให้ยูเวนตุสว่าคุณจะเอาไหม ท้ายที่สุดนะครับคำตอบมันชัดเจนว่าไม่มีใครเอาเมซุตโอซิลนะครับ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้การไปอยู่กับเฟเนบาเช่เนี่ย แล้วก็ลดค่าเหนื่อยลงไปอ่ะมีความเป็นไปได้มากที่สุด มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะในตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าโอซิลจะ official ในการย้ายทีมในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้หรือไม่นะครับ ก็แฟนปืนใหญ่เนี่ยก็เสียดายนะเขาเนี่ยระดับโลก playmaker ตัวจริงแต่ทำงานด้วยกันไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวที่สองนะครับเรื่องราวของการต่อสัญญานะครับ ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างมีปัญหาแหละแต่ใครจะจัดการปัญหาได้ดีกว่ากันนะครับก็มีการพูดถึงนะครับว่าอาร์เซนอลอยู่อันดับสิบห้านะครับและการยิงประตูเนี่ย ของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็แย่ไปตามอันดับอีกนะครับทีนี้เนี่ย โฟกัสถึงมิเคลเตต้าผู้จัดการทีมคนปัจจุบันนะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับสิบเกมตอนนี้เนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สิบห้านะครับเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดก็ได้ก็คือ การยิงประตูของอาร์เซนอลครับตอนนี้โอบาเมยองเนี่ยฝืดมากเลยตั้งแต่มีการพูดถึงเยอะนะ ฝืด ต่อสัญญามาแล้วฝืดมากนะครับตอนนี้เองเนี่ยมันคือปัญหาสำคัญที่โอบาเมยองเนี่ยกำลังพยายามอยู่นะครับ ในส่วนของอาร์เตต้านะครับปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับก็พูดถึงสรุปสั้นๆว่าอันดับที่สิบห้าเนี่ย ยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็การต่อสัญญาฉบับใหม่กับโอบาเมยองเนี่ย ต่อมาปุ๊บเขาไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องให้เวลาครับดูกันต่อไปแต่ผมเชื่อว่า บอร์ดบริหารคงจะไม่ให้เวลาอาร์เตต้ามากเท่าไหร่หรอกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจิมมี่กาลาเกอร์นะครับก็วันนี้เนี่ยกาลาเกอร์เนี่ยวิจารณ์เจีย จาคอบเชียน เกียจาคอบเชียนเนี่ยเป็นเอเย่นนะ ที่มีส่วนในการดึงนักเตะมาให้กับสโมสรอาร์เซนอล เรื่องน่าแปลกคือ นักเตะส่วนใหญ่อายุเยอะยกตัวอย่างอย่างวิลเลียนกับเดวิสลุยนะครับ วิลเลียนเนี่ย ก็ไม่น่าที่จะเซ็นนะเพราะอะไรอ่ะมันผิดหลักการของอาร์เซนอล อาร์เซนอลนะครับไม่ไม่ว่าตั้งแต่ยุคของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับเขาบอกแล้วว่าพัฒนาเยาวชนเพื่ออนาคต การเซ็นสัญญากับวิลเลียนเนี่ยหักปากกาเซียนนะครับ วิลเลียนค่าเหนื่อยแพง ดีเทเลกราฟบอกไว้ว่า ดิววิลเลียนเนี่ยไม่ควรเซ็นเลยแต่ก็เซ็นนะครับ การที่วิลเลียนมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับในตอนนี้เองเนี่ย เขาอยู่เล่นให้กับอาร์เซนอลในทุกรายการไปสิบสี่นัดนะครับ ยังยิงประตูไม่ได้เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยพูดข้อมูลในส่วนนี้ไว้ว่าวิลเลียนฝืดมาก สิบสี่นัดยิงไม่ได้เลยนะครับก็แน่นอนครับ เขาเรียกว่าตัวสำคัญนะคอระประเด็นใหญ่ในอังกฤษเนี่ย ของเทเลกราฟเนี่ยเขาบอกเลยว่า ไอ้ตรงส่วนของวิลเลียนเนี่ยแล้วก็คริกซัวเรสแล้วก็เดวิสลุยเนี่ยสามคนนี้คือลูกค้าของเกียร์เจคอบเชียน แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะ ฉะนั้น มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับกับการที่เกียร์เจคอบเชียนเนี่ยมีผลประโยชน์กับอาร์เซนอลและผลงานนักเตะเนี่ยแย่มากเลยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ นิโคลัสแบนเนอร์กันนะครับผมไม่ใช่แฟนอาร์เซนอลนะครับแต่ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเรื่องราวในสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยมันมีปัญหาเยอะมากก็จากการแปลข่าวนี่แหละนะครับ นิโคลัสแบนเนอร์นะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในปี สองพันสิบสาม นิโคลัสแบนเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าคนหนึ่งนะครับที่ตอนที่เป็นเยาวชนอยู่เนี่ย ผมใช้คำว่าไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่นะจนกระทั่งปี สองพันสิบสาม นี่แหละที่เขาจะย้ายออกจากอาร์เซนอลนะครับ แบนเนอร์เนี่ย พอได้แจ้งกับอาร์แซนเวนเกอร์ว่าผมจะขอย้ายทีมแค่นั้นแหละครับ อาร์แซนเวนเกอร์เปลี่ยนไปทันทีครับ อาร์แซนเวนเกอร์ได้บอกกับนิโคลัสแบนเนอร์นะครับว่าให้คุณหาสโมสรใหม่ได้เลยนะครับแต่ปรากฏว่าในปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับอาร์แซนเวนเกอร์ไม่สามารถหากองหน้าแทนนิโคลัสแบนเนอร์ได้ อยู่ๆเขาก็โทรศัพท์ <coughs> ขอไปนะครับ โทรศัพท์มาบอกนิโคลัสแบนเนอร์ว่า ขอโทษคุณไปไม่ได้แล้วนะ คุณจะต้องอยู่กับเราต่อไปนะครับนั่นก็หมายความว่าแบนเนอร์อดย้ายทีมทันทีตอนนั้นนิโคลัสแบนเนอร์เนี่ยเขาจะไปอยู่กับคริสตัลพาเลซ คุยกันไปหมดแล้วครับทำให้แบนเนอร์เนี่ยถึงขนาดด่าอาร์แซนเวนเกอร์เลยนะครับว่า คุณให้ผมอยู่ต่อไปอีกหนึ่งปีโดยที่คุณหาคนแทนผมไม่ได้การย้ายทีมของผมต้องการเล่นฟุตบอลเท่านั้นนะครับคนนั้นก็เลยมีปัญหากันไงนี่คือปัญหาของอาร์เซนอล ในอดีตนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ โควิดนะครับ ระดับสามแล้วนะลอนดอน การที่รัฐบาลตอนนี้นะครับประกาศให้ ผู้ชมเนี่ยเข้าสนามได้ไม่เกิน สองพัน คนเนี่ยในลอนดอนเนี่ยเริ่มเข้ามาดูบอลกันแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ทาง Sky Sport News ได้รายงานนะครับว่า ลอนดอนนะครับถูกปรับ เพิ่มมาตรการป้องกันโควิดเป็นระดับสามเนื่องจากมีคนติดโควิดมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับการปรับระดับสามนะครับก็ถูกประกาศไปเรียบร้อยนะครับนั่นก็หมายความว่าผู้เข้าชมเกมเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์เวสต์แฮมคริสตัลพาเลซเนี่ย อาจจะไม่ได้ดูบอลในสนาม สองพัน คนอาจจะแต่ได้ดูอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็มันเป็นเขาเรียกว่ามาตรการการป้องกันนะครับแต่ในสโมสรเนี่ยเราเห็นแล้วนะว่าป้องกันดีมากอยู่แล้วนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าแค่เพิ่มระดับความป้องกันการป้องกันโควิดในลอนดอนเป็นระดับสามนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆไปทีละประเด็นนะโอ้โหผมอ่านแล้วแปลไว้เยอะมากนะครับ มาในส่วนของเกมอ๋อโทมัสปาเต้ ก็มีข่าวไม่ดีของสโมสรอาร์เซนอลก่อนแข่งนะครับก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าโทมัสปาเต้นะครับจะไม่ได้ลบได้ไม่ลงสนามในเกมที่เจอกับเบอร์สลีย์นะครับโทมัสปาเต้นะครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับตั้งแต่มาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็เป็นตัวจริงมาเกือบตลอดเลยนะครับแต่ที่น่าเสียดายนะครับเขามาบาดเจ็บในเกมที่แพ้สเปอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ตอนนั้นเองเนี่ยตัวของ คือตัวของอ่าโทมัสปาเต้นะครับก็โพสต์ในอินสตาแกรมของเขาผมแปะอินสตาแกรมไว้นะ ปาเต้ได้บอกนะครับว่า ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่กับครอบครัวของอาร์เซนอลนะครับ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก ผมได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากโค้ชนะครับโค้ชมีอิทธิพลต่อผมในการตัดสินใจในผลการแข่งขันที่มันไม่ดีแต่เราก็สามารถสร้างสิ่งดีร่วมกันได้ผมโชคไม่ดีที่ได้รับบาดเจ็บแต่ผมหวังว่าผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งในไม่ช้านี้และต่อสู้เพื่อทีมอีกครั้งนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะปาเต้เนี่ยเซ็นมานะครับ อาร์เตต้ามีเวลาน้อยผมบอกแค่นี้แหละนะครับแต่คุณจะใช้เวลาที่น้อยเนี่ยให้มีประสิทธิภาพยังไงเป็นเรื่องที่ต้องทดสอบอาร์เตต้าเองนะครับ เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรป้าลีกนะครับในนัดล่าสุดนะครับนัดที่หก จากการแข่งขันหกนัดตามภาพนะครับสโมสรดักดักนะครับก็แพ้อาร์เซนอล สองประตูต่อสี่นะครับก็ ชัยชนะของอาร์เซนอลในนัดนี้นะครับโดนดับตารางคะแนนในเกมยูโรป้าลีกนะครับอาร์เซนอลอยู่กลุ่ม บี นะครับก็เป็นจ่าฝูงชนะรวดเลยครับแข่งหกนัดมีสิบแปดแต้ม เต็มนะครับเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มไปรอบสิบหกทีมนะครับเดี๋ยวจะมีการจับฉลาก จับสลากในวันจันทร์นี้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยมันโมสโมสรโมนะครับแล้วก็มาที่ลาปิดเวียนนาแล้วก็สโมสรดาร์ดาร์นะครับก็แพ้รวดเลยนะครับก็ทีมมันต่างชั้นกันตามนี้นะครับอาร์เซนอลเข้ารอบสิบหกทีมยูโรป้าลีกนะครับเดี๋ยวไปรอน็อกเอาท์กันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับจบจากยูโรป้าลีกก็ต้องมาแข่งพรีเมียร์ลีกกันต่อนะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่สิบสองจากสามสิบแปดนัดนะครับของอาร์เซนอลนะครับก็อาร์เซนอลมีคิวแข่งวันจันทร์ตีสองสิบห้านาทีนะครับตีสองสิบห้านาทีวันจันทร์อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์สลีย์นะครับทีนี้ผมก็จะอัปเดตข้อมูลทุกอย่างของอาร์เซนอล รวมถึงการทำนายผลการแข่งขันของสโมสรอาร์เซนอลให้ฟังนะครับ เริ่มต้นจาก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรอาร์เซนอลก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะใครเจ็บไม่เจ็บนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นเบนเลโน่นะครับคู่กลางคู่เซนเตอร์นะครับเป็นกาเบรียลจับคู่กับโฮลดิ้งนะครับแบ็คขวาเป็นเบเยรินแบ็คซ้ายเป็นทีเน่นี่ครับ คู่กลางนะครับเป็นกานิชาก้ากับเดนิสเซบายอสนะครับสามประสานแนวรุกก็จะเป็นโอบาเมยองชาก้าและก็วิลเลียนนะครับหน้าเป้าเป็นอเล็กซงลากาแซกนะครับก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนเดิมนะครับทีนี้เนี่ย ทีมเยือนต้องพูดทีมเยือนเบอร์ซี่นะว่าเขาจัดทีมมายังไงนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นนิกโป๊ปนะครับคู่เซนเตอร์เป็นเบนมีกับทาคอสกี้นะครับแบ็คขวาเป็นโรตันนะครับแบ็คซ้ายเป็นเทเลอร์นะครับคู่กลางเป็นบาฮิลกับเวสต์วูดนะครับปีกขวาเป็นแบดดี้กับแบ็คซ้ายเป็นแม็กนิวนะครับสองกองหน้าเป็นโรดิเกสกับวูดนะครับก็ถ้า line up อย่างนี้เนี่ยชุดใหญ่ของเบอร์สลีย์เหมือนกันนะครับฉะนั้นเกมที่อาร์เซนอลนะครับจะไปเยือนเบอร์สลีย์เนี่ยไม่ใช่ที่อาร์เซนอลเล่นในบ้านเจอกับเบอร์ซี่ขออภัยนะครับก็ มีโอกาสเก็บสามแต้มได้ผมพูดตรงๆนะถ้าจัดลากาแซกกับโอบาเมยองในลงสนามอย่างนี้นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าทีนี้เนี่ย โดยรวมฟอร์มเป็นอย่างไรนะครับก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาร์เซนอลเองเนี่ยอยู่อันดับที่สิบห้านะครับแล้วก็ เจอกับทีม อ่า Big Four อ่ะแพ้ลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้แพ้ยังไม่ใช่ Big Four ทั้งหมดเนาะก็จะมีเลสเตอร์ซิตี้ด้วยแอสตันวิลล่าด้วยวูฟด้วยนี่คือทีมที่แพ้หมดเลยนะ ทีนี้เนี่ยปัญหาสำคัญของอาร์เซนอลคือ วันนี้เล่นในบ้านต้องสามแต้มสถานเดียวเพื่อยังไงอะเพื่อทำอันดับ ตารางคะแนนให้สูงขึ้นไป ถ้าอาร์เซนอลเก็บสามแต้มนะครับจะมีสิบหกคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับที่สิบห้านะครับมีสิบสามคะแนนลบสี่นะครับถ้าเก็บสามแต้มจะมีสิบหกคะแนนก็จะขึ้นมาอันดับที่สิบเอ็ดนะครับในกรณีที่ลูกได้เสียเป็นบวกนะครับแต่ก็ยังยากอยู่เต็มที่ขึ้นมาที่สิบเอ็ดตามหลังคริสตัลพาเลซถ้าคริสตัลพาเลซไม่ขยับอันดับนะครับก็ทีนี้ อัปเดตนะครับใครบาดเจ็บไม่บาดเจ็บบ้างนะครับตอนนี้ ใครเจ็บไม่เจ็บบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เริ่มต้นจาก กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก่อนนะครับ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับก็จะยังไม่ทราบว่าจะกลับมาได้ตอนไหนนะครับก็ดูแล้วปีนี้เนี่ยไม่ได้ได้ลงสนามละกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับบาดเจ็บที่หัวเข่า โทมัสปาเต้บาดเจ็บที่กล้ามเนื้อผมแจ้งไปแล้วนะว่าบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ โทมัสปาเต้นะครับน่าจะกลับมาในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันในวันที่สิบเก้าธันวาคมนะครับนี่คือปาเต้นะ ทีนี้ เซสโคลาซิเนกนะครับก็น่าจะกลับมาวันที่สิบสามนี่แหละก็คือเกมที่เจอกับเบอร์สตี้ได้โคลาซิเนกนี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะครับเช็คความฟิตก็น่าจะโอเคอยู่นะครับส่วนเดวิดลุยนะครับได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็ตามกำหนดการในสื่อบอกไว้ว่าสิบสามธันวาคมนี้เกมที่เจอกับเบอร์ซี่น่าจะกลับมาลงสนามได้นะครับแล้วก็ลิสนิลสัน เจ็บที่ศีรษะก็น่าจะกลับมาในเกมที่เจอกับเบอร์ซี่ได้เหมือนกันนะครับลิสนิลสันนะครับส่วนนิกโป๊ป โดนแบนในเกม ในเกมทีมชาติเหรอสามเกมโดนใบแดงอ่ะไม่เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วก็ลงสนามได้นะครับก็ นิโคลัสเปเป้ขออภัย ผมไปอ่านนิโป๊ปได้ไงเนี่ยนิโคลัสเปเป้นะครับก็จะโดนแบน โดนแบนเกมสุดท้ายในวันอาทิตย์นะครับก็ก็แบนต่อไปก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับก็ตามนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันของสโมสรอาร์เซนอลทั้งหมดนะครับคราวนี้ผมมาโฟกัสเรื่องของความกดดัน ของมิเคลเตต้าบ้างนะครับ ชอนไดนะครับ ได้ออกมาให้กำลังใจ มิเคลเตต้านะครับว่า จริงๆแล้วนะแรงกดดันเนี่ยมันมีอยู่ในผู้จัดการทีม ทุกคนอยู่แล้วนะครับขอยินดีต้อนรับมิเคลเตต้า ชอนไดพูดแบบตลกนะขอยินดีต้อนรับเลยอาร์เตต้านะครับกำลังอยู่ ในช่วงของแรงกดดันในการถูกไล่ออก เป็นสิ่งที่โค้ชทุกคน ต้องได้รับนะครับคือชอนไดให้กำลังใจประมาณนี้แหละทุกคนคนทุกคนนั่นแหละมันมีแรงกดดันหมด การแสดงออกมาทางวงการฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร็วมากเลยนะเมื่อคุณแข่งขันจบ แรงกดดันมหาศาลมันจะมาหาคุณทันทีโดยที่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบแค่นั้นเองนะครับ อาร์เตต้าตอนนี้เองเนี่ยมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายแหละแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คำวิจารณ์ เรื่องที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมทุกคนจะต้องจัดการมันได้ผู้จัดการทีมทุกคนจะต้องผ่านจุดนั้น เป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับก็ชอนไดให้ให้กำลังใจอาร์เตต้าประมาณนี้เลยยินดีต้อนรับสู่แรงกดดันนะครับเพราะว่าเบอร์ซี่เองเนี่ยก็หนีจนตกชั้นน่ะ แล้วก็เอาตัวรอดพรีเมียร์ลีกมาได้นะครับไม่ว่าจะตกชั้นหรือเลื่อนขึ้นชั้นทุกอย่างผ่านพ้น ผู้จัดการทีมทุกคนต้องรับได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียนเอริกเซนนะครับก็ ถ้าใครดูสรุปข่าวการย้ายทีมในวันนี้เนี่ยผมเจาะประเด็นของเอริกเซนไปแล้วนะว่าทำไมต้องมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเรื่องของกำแพงภาษี ของคนต่างชาติในอิตาลีนะครับก็เอริกเซนไปไปอยู่ในอิตาลีไม่ถึงสองปีอ่ะ ไม่สามารถจ่ายภาษีให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยต้องมาพรีเมียร์ลีกอ่ะก็คืออินเตอร์มิลานจ่ายไม่ไหว วันนี้นะครับอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมนะครับที่สนใจเซ็นสัญญากับคริสเตียนเอริกเซนนะครับค่าตัวในการย้ายทีมก็จะอยู่ราวๆไม่เกินยี่สิบล้านปอนด์นะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะว่าอาร์เซนอลสนใจเอริกเซนด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวันนี้นะ วันที่ผมทำข่าวคือวันที่ สิบสอง ธันวาคม เมื่อปี สองพันสิบสอง มันเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอลนะครับ มันมีข่าวร้ายของอาร์เซนอลในเกมนั้นเองเนี่ย เกม เอฟ เอ คัพ อาร์เซนอลเจอกับ สโมสรแบดฟอร์ดนะครับตอนนั้นเองเนี่ยแบดฟอร์ดเนี่ย เสมอในเวลากับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เสมอกับอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ยิงจุดโทษชนะ สามสอง นะครับก็คนสุดท้ายที่ยิงชนเสาก็คือโทมัสแฟนมาเลนนะครับก็จบเกมนะครับเป็นสถานการณ์ที่แย่มากของอาร์เซนอลนะครับซึ่งไอสถานการณ์ที่แย่มากในวันนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่แย่ในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับมันเป็นเรื่องประวัติเก่าๆของสโมสรอาร์เซนอลในในวันนี้เมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิลเลียนนะครับตอนนี้เองเนี่ยวิลเลียนฝืดมาแล้วสิบสี่ประตูอ่าสิบสี่นัด ยิงไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เองเนี่ยมีข่าวว่าสโมสรเรเบติสนะครับเขาติดต่อขอซื้อวิลเลียนนะครับก็ ยังไม่ยังไม่แน่ใจนะว่าอาร์เตต้าจะให้ไปไหมแต่ผมเชื่อว่านะ น่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เอาตรงเนาะวิลเลียนนะครับยิงไปแล้วหกสิบสามประตู กับอีกหกสิบสองแอสซิสต์ในการลงสนามสามร้อยสามสิบเก้านัดให้กับเชลซีในปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ลงสนามให้กับอาร์เซนอลตอนนี้ย้ายมานะครับอยู่กับอาร์เซนอลลงสนามในทุกรายการสิบสี่นัด ยิงไม่ได้เลยแต่ทำได้สามแอสซิสต์นะครับก็ต้องพิจารณากันอีกทีนะครับที่มาของข่าวก็มาจาก เอลโก Digital นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวรุ่งของอาร์เซนอลนะครับก็คือฟอราดิน โบโลกันนะครับฟอราดินโบโลกันเนี่ยอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรหนักหกสิบหกกิโลกรัมเล่นตำแหน่งกองหน้าสวมเสื้อหมายเลขสามสิบแปดให้กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็วันนี้นะครับบาโรกันเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรนะครับอาร์เตต้าพูดชัดเจนนะครับว่าต้องเก็บเด็กคนนี้ไว้นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของวิลเลียมซาลิบ้ากันนะครับอนาคตของซาลิบ้านี่ผมเดาไม่ถูกจริงๆนะเพราะว่าเขาไม่ไม่รู้ยังไงอะเซ็นมาทำไมก็ไม่รู้นะครับก็แน่นอนครับอาร์เตต้าจะประกาศในเร็วนี้นะครับว่าจะขายหรือไม่ขายถ้าขายนี่ก็เดือนมกราคมนี้เลยนะครับสโมสรที่รอติดต่อขอซื้อเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับก็รอให้มันชัดเจนอีกครั้งแล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลูคัส ตอเรล่านะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยไปยืมตัวอยู่กับสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับล่าสุดนะครับอาร์เซนอลอยากจะขายแบบถาวรไปเลยนะครับก็เล่นให้กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับแปดสิบเก้านัดยิงไปได้สี่ประตูนะครับปัจจุบันนี้ก็อยากไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับก็เดี๋ยวเราดูการเจรจากันนะครับอาร์เซนอลอยากขายถาวรตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของกานิชาก้านะครับกานิชาก้าก็ มีข่าวออกมาว่า อาร์เซนอลอยากจะขายกานิชาก้าแต่ผมรู้สึกว่ากานิชาก้าเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงให้กับอาร์เตต้าเนี่ยบ่อยมากนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เป็นข่าวลือหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ฟังไปเรื่อยๆเนาะล่าสุดนะครับตามรายงานจากยูโรสปอร์ตนะครับว่าอาร์เซนอลเองเนี่ย ก็ไม่มีแผนระยะยาวที่จะเก็บกานิชาก้าไว้กับทีมนะครับแล้วก็เขาคิดว่าในเดือนมกราคมนี้จะขายกานิชาก้าไปเลยนะครับ กานิชาก้าเนี่ยมีสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับยิงประตูไม่ได้เลย แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็อัปเดตนะครับดีลของโดมินิก สโคบอสไตน์นะครับก็ชัดเจนแล้วนะครับเขาจะย้ายไปร่วมทีมไรซิก สั้นๆประมาณนี้นะครับ เป็นไงไหมครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะล่าสุดของสโมสรอาร์เซนอลข่าวของอาร์เซนอลผมต้องขออภัยนะแฟนๆปืนใหญ่เพราะว่าผมไม่ได้ทำได้ทุกวันนะครับก็สโมสรเพิ่งจดไว้แล้วก็เรียงลำดับไปผมก็ทำข่าวหลักไปก่อนนะครับแต่ก็จะจัดให้เรื่อยๆแล้วกันจะพยายามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ